รถเก๋งผ่อนสบาย ห้าพัน กว่าบาทต้องคันนี้เลยครับ ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อาระยะยนตกิจนะครับสาขาเดชอุดมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวพลเช่นเคยนะครับบ่าวพลหนุ่มอุบลคนชัยภูมินะสำหรับวันนี้บ่าวพลก็มีรถเก๋งนะครับโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจทางบ้านได้ติดตามแล้วก็รับชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวพลมาพร้อมกับนะครับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสรุปราคาโปรโมชั่นกันท้ายคลิปนะครับเราไปดูรายละเอียดรถคันนี้กันก่อนนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็พร้อมซิ่งขนาดไหนตามบ่าวพลไปดูรถกันเลยครับไปครับผม โอเคนะครับตอนนี้บ่าวพลก็อยู่ด้านหน้านะครับของเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้กันแล้วนะครับก็เริ่มต้นจากไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมก็ดีไซน์สปอร์ตหรูหรามากๆนะครับสำหรับไฟ ซูซูกิคันนี้นะครับในส่วนของสเกิร์ตนะครับก็จะมีสเกิร์ตตัดสีแดงมาให้นะครับซึ่งลงตัวกับสีรถมากๆนะครับพร้อมกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะใส่แม็กมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นแม็กเดิมจากเจ้าของเดิมนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับผม ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับพร้อมใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตนะครับ อ่าแล้วก็ตัดดำแดงนะครับทำให้มิติรถเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะครับพร้อมซิ่งมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ ด้านข้างมุมกว้างๆก็ถือว่าสวยงามลงตัวนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่า ตัวนี้เสริมหล่อมาพร้อมกับท่อปลายไดนะครับตัวนี้ก็ตกแต่งมาให้เพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าลงตัวมากๆนะในส่วนของมิติด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไฟท้ายแบบสปอร์ตนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคลงตัวนะครับ สำหรับรถลูกค้าที่ มองหารถเก๋งนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตามบ่าวพลไปดูในส่วนของภายในกันต่อครับว่าสวยงามขนาดไหนไปเลยครับผม ครับโอเคครับตอนนี้บ่าวพลก็อยู่ภายในนะครับเจ้าห้องโดยสารของเจ้า Ciaz คันนี้กันแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเรามาดูภายในกันก่อนนะครับว่าในส่วนของภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกเลยครับว่าภายในของเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับเริ่มต้นจากแผงประตูด้านคนขับเนี่ยระบบปรับกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับอ่าแล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผมอ่าในส่วนของระบบความปลอดภัยก็จะมาพร้อมกับนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าหรือว่าแอร์แบ็กคู่นะครับ ก็ถือว่าเลขไมล์ระยะทางในการใช้รถคันนี้เนี่ยถือว่าน้อยนะครับอยู่ที่ หกหมื่น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก กิโลเท่านั้นนะครับ อ่าในส่วนของเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน นะครับตัวนี้ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆนะครับแล้วก็ระบบส่งกำลังก็จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับซึ่งขับขับสนุกมากๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับในส่วนของอ่าระบบฝ้าต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่เดิมทุกจุดนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับสุดยอดนะครับแล้วก็เดิมนะครับกิ๊บนะครับโอเคนะครับภายในไว้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราตามไปสรุปโปรโมชั่นราคากันท้ายคลิปกันต่อครับ ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่บ่าวพลนะครับพาลูกค้าทางบ้านนะครับรับชมเจ้ารถเก๋งคันนี้กันไปแล้วนะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถเก๋งนะครับเจ้า Suzuki Ciaz นะครับ หนึ่งจุดสอง แอล จี แอล นะครับเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาค่าตัวก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับราคาถูกสุดๆนะครับผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าทางบ้านที่สนใจนะครับรถเก๋งอีโก้คาร์นะครับราคาสุดประหยัดนะครับเกียร์ธรรมดาขับสนุกต้องคันนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าทางบ้านที่สนใจเป็นพิเศษก็สามารถติดต่อมายังแฟนเพจอาระยะยนตรกิจทุกสาขานะครับหรือจะติดต่อมาหาบ่าวพลนะครับได้ตรงตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเอาไว้ติดตามบ่าวพลในส่วนของคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้คลิปสั้นๆเพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ